ก็จะมารีแอคนะคะเพลงใหม่ของ Baby Monster คือเราอยากจะทำคอนเทนต์นี้มานานมากๆคือเราติดตามมุง Baby Monster ตั้งแต่เขาเริ่มมีรายการและก็ยังมีคนไทยอยู่ด้วยถึงสองคนคือเรารู้จักครบทุกคนเลยนะคะและไม่รู้ว่า คัมแบ็กครั้งนี้จะครบ7คนหรือเปล่าเพราะคัมแบ็กที่แล้วมีแค่6คนคัมแบ็กนี้จะมี7คนหรือเปล่าไม่แน่ใจคือเราไม่ได้ดูสปอยอะไรมาเลยเห็นแค่โปเตอร์ซึ่งครั้งนี้ก็ถูกชาวทวิตเซลต่างๆนะว่าเปอร์โปเตอร์ไม่เหมือน YG เลยตอนแรกเราก็งงว่าเออโปเตอร์ไม่เหมือน YG มันยังไงนะพอไล่ดูของเทเซอร์ของแบ็คพิงอ๋อ ก็เข้าใจนะคะว่าไม่ใช่กราฟิกน่าจะทํางานหนักหน้าดูนะคะก็เพื่อไปให้เป็นการสเียวลาเราก็มาเริ่มกันเลยเราอยากจะบอกไว้ก่อนว่าเราจะรีแอคในฐานะที่เราเป็นคนฟังนะเราไม่ได้มีพื้นฐานเอ่อในการาพืด่าอะไรอะ่ะไม่ได้มีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องการทําเพลงเน้นการที่เป็นติ่งเคป๊อหลายวงมากนะคะมาฟังคลิปนี้นะคะ เพลงนี้อ่าตอนที่เราดูตอนนี้เป็นเวลา3ามทุ่มครึ่งนะคะก็มาดูกันว่ามันจะยังไงเริ่มแต่แรกเลย May believe, maybe it can be true. I try to tell myself I'm not alone with you. Thought that I knew everything. I Guess I don't know anything. Yeah. I get emotional and hypothetical. Wondering if there are all kinds of things I'm mm not supposed to know. I try my -hmm. best to let go. Baby, then you bring me back. You lift my feet up off the ground Keep me spinning around and around I don't ever wanna come down from your arms You tell me that you name me Then you walk away, keep promising forever What the words you say is true Don't know what I'm supposed to do Flying in the dark, giving my everything Pulling me in, pushing me out, pulling me back again and might is made up But I know that nobody wanna be stuck You are the one that I yes, want Lord, All I can promise you now is my love You say you want me, you say you care When we're together, are you even there? And you gave me the kiss to your heart You made me believe from the start, now สมากสวยมากสต็อปสวยมากก็จบแล้วเออมันน่าจะเป็นเพลงที่เป็นเพลงอังกฤษล้วนเป็นเพลงสากลล้วนไปไม่มีเกาหลีอันเนี้ยถ้าเราฟังน่าจะล้วนรู้เลยว่าเขาตีตลาดต,ตลาดไหนซึ่งฉากเปิดมาเนี่ย มันค่อนข้างแบบว้าวว้าวเลยอันนี้ไม่มีแรปเลยจะเป็นร้องร้องสดเลยร้องร้องล้วนเลยนะคะก็ให้อารม์เหมือนเพลงพีเดบิเพลงแรกถ้าจำไม่ผิดน่าจะเพลง my dream อืมสวยทุกอย่างสวยมากๆ MV ทุกอย่างแบบดีแบบดีมากๆแต่เพลงติดที่ร้องตามยากนิดนึงสาหรับการฟังครั้งแรกของเราก็รูสึกว่า เออลองตามยากนิดหนึง่งแต่ภาพรวมเพลงเพราะมากคอรัดดีแต่มันก็ยังมีความขาดอะไรไปนิดนึงในความรู้สึกเราขาดท่อนท่อนท่อนติดหูอะท่อนฮุกอันเนี้ยในความรู้สึกเราขาดท่อนนี้ไปอืเราไม่รู้จะโฟกัสท่อนไหนดีว่าเออท่อนไหนเป็นท่อนติดหูงั้นขอฟังอีกรอบนึงนะคะเพราะว่ายังงงๆอยู่ I love round. All this been together. I the Sometimes I wish just. Talk to me. it's make believe. Maybe it can be true. I try to tell I'm not alone with you. I don't know everything. As I don't know anything. Who am I? I get emotional yeah. and hypothetical Wondering yeah. if there are all kinds of things I'm not supposed to know. I try my best to let it go. Let it go Baby then you bring me back Say it's true Don't know what I'm supposed to do I'm stuck in the middle with you With we'll you Oh, it's because really confused Don't know what I'm supposed to do I'm stuck in the middle with you a spark flying in the dark giving my everything pulling me in pushing me out pulling me back again my life my made up but i know that nobody wanna be stuck you are the one that i want all i can promise you now is my love you say you want me you say you care when we're together It's a- ชอบชอบชอบมากมากชอบมากคนที่ชอบฟังเพลงช้าอยู่แล้วชอบมากดีมากดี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 ดเลยนะคะสุดยอดอมันดีอ่ะดีไม่มีคําไหนจะติเลยนะคะคือมันดีมากพอฟังรอบสองเราเพิงได้รู้ว่าเออมันเป็นท่อนท่อนไหนเป็นท่อนทุกท่อนไหนเป็นท่อนพีท่อนไหนเป็นท่อนเพอ โดยรวมดีชอบนะคะแล้วทุกคนสวยมากๆมีคนนึงที่เราจําไม่ได้ว่าใครคือเราจาหน้าทุกคนได้หมดเพราะเราดูรายการก่อนหน้านี้มาก,ก่อนนะคะแต่มีคนนึงที่แบบเปลี่ยนไปมากสวยมากๆแบบสวยมากเราไม่รู้ว่าชื่ออะไรเดีย๋ยวเราจะแปะไว้จะไปหาข้อมูลแล้วก็พิมพ์บอกทุกคนนะว่าเขาชื่ออะไรสวยมากๆแล้วก็โดยรวมคือสวยทุกคนร้องเพลงพอทุกคนดีมาก คือเราก็อ่านหลายๆคอมเมนต์หลายๆหลายๆดราม่าเกี่ยวกับเรื่องราวของเบบี้มอนเตอร์เราก็แค่รู้สึกว่าทุกคนที่เกาหลียังไม่แม้เท่าที่สมควรแต่สำหรับเรารู้สึกว่าวงนี้มีคุณภาพมากๆดีมากๆคือเราอะชอบมากตั้งแต่ช่วงที่เขาแข่งขันกันมาแล้วรู้เลยว่าวงเนี้ยเก่งทุกคนเก่งมากๆถ้าไปแข่งรายการซ u r เวอร์ก็คือ ท็อปติดท็อปเลยเก่งมากๆเจคนนี้คือสยอดเป็นวงเกิลกรุ๊ปที่มีคุณภาพมากๆมากๆมากๆเลยนะคะเนก็ฝากติดตามน้องเบบี้มอนเตอร์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้เราดีแอคเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะเนก็ฝากช่องของเราด้วยแล้วก็ฝาก IG แล้วก็ฝากตัวเราด้วยนะคะ เท่าบบนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ